Zombie Apocalypse.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กับผมนาย Pop Xman วันนี้ผมก็มากับเสียงอรอเล่านะครับ <laughs> วันนี้ไม่รอไม่ได้นะครับผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game นะครับผม <laughs> หลุดคำไม่ได้อ่ะ <laughs> เออหลุดคำไม่ได้อ่ะ วันนี้ผมต้องขอรอซะหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็มากับไดโนเสาร์ที่สุดแสนจะรอ แต่ยังไม่ดูหรอก <laughs> ยังไม่ดูหรอกครับอ่าไปดูภารกิจประจำวันกันก่อนอุ้ยขาดอยู่อย่างเดียวนะครับ คือผมต้องเข้าไปต่อสู้นะ อ่าอ่ะขอเปิดการ์ดหน่อยละกัน ไหนๆก็ไหนๆนะครับ อืม <laughs> อ่า วันนี้แหละเราจะแนะนำไดโนเสาร์ใหม่กันนะครับ อืม <laughs> เราจะมาดูกันสิว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน กำลังรบมันจะเป็นเช่นไร จะต่อสู้ได้ดีไหม <laughs> เพื่อนๆจะอิจฉากันไหม <laughs> อันนี้คือประเด็นหลักเลยนะ <laughs> ในวงเล็บว่าในเวลเดียวๆกันนะครับ อืม มันต้องมี <laughs> ของมันต้องมีนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูการต่อสู้หน่อยนะครับว่าหืม เห็นแล้วก็อนาจใจนะครับ ผมก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด นะครับ พยายามจะเร่งอยู่นะครับ ก็มี หกร้อยสิบสี่ นะครับ ผมยังอยู่เงินอยู่เลยครับ เออ ผมยังอยู่ลีกแหลงเงินนะครับ อ่า ซึ่งอันดับหนึ่งนี่มี แปดร้อยสิบสอง โอ้โห เยอะจัดๆอ่ะคิดดู อืม ทุกคน ต้อง โอ้โห สองร้อยเลยนะ สองร้อยเลยนะ จะบอกให้ การจะตามทันเนี่ยต้องสองร้อยเลยนะครับ อืม คงไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ อ่ะ เราก็จะไปแข่ง พี วี พี ไม่เล่นอ่ะ ขี้เกียจนะครับ <laughs> อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ อืม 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 อ่ะ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่า ต้องมาแล้ว การ์ดต้องมาแล้วนะครับ อ่า หกตัว พวกฝั่งมันหกตัวนะครับ มันก็ไม่น่าเอาแข็งแกร่งมากมานะครับ ผมก็จะเอาเป็นแบบ เฮ้ย ไม่ได้เว้ย กินเนื้อต้องมานะ <laughs> จะเอากินเพิ่มไปตัวหนึ่งแล้วกัน เอาน้ำไปนะครับ แล้วก็เนี่ย มา หมื่นห้าเลยนะ <laughs> แต่ไม่ไรเพื่อการ์ดของเรานะครับ อ่า นึกแล้วว่านายต้องเอาน้ำมา แต่ฉันไม่ได้เอานกมาสักตัวเลย <laughs> อ่ะ ผมก็จะเป็น อ่ะ เก็บสแต็กดีกว่า ไม่ต้องป้องกงป้องกันอะไรมาแหละ เออ นะ ให้มันได้เปรียบบ้างนะครับ อืม เอ้ย ได้อยู่ <laughs> มาใส่เข้ามา ไม่กล้านะครับ อืม ผมมีห้าแล้วต่อไป ห้าหรือหกวะ <laughs> อ่ะ ไม่ ไม่เข้ามานะครับ อ่ะ ผมจะโจมตีก่อนเลย ผมว่าต้องมีเข้ามั้งอ่ะ อ้าว เรียบร้อยสิครับ อย่างงี้ โอ้โห ง่ายจัดจัด <laughs> อ่ะ มีกินพืชนะครับ อืม อืม มีห้าแล้ว มีสิทธิ์ที่จะล้มเราได้นะครับ ไม่โจมตีห้าด้วย อ่ะ ผมจะเปลี่ยนตัวนะครับ เพื่อกดพลังลบมันไว้นะครับ อืม เป็นการแข่งขันที่ ชิวๆ สบายๆ สำหรับมาเจงก้าเราแล้วนี่ มันสบายมาก หืม งับทีเดียวนะครับ ให้มันรู้ซะมั่ง ใครเป็นใคร <laughs> มาเลย มีเจ็ดละ มีเจ็ดนี่ น่ากลัวเหมือนกันนะ เฮ้ย โจมตีห้าเลยอะ ชิบหายแล้ว โอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะครับ อืม อันตรายจัดๆนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้เลย <laughs> เออ เล่นไปง่ายๆอย่างนี้เหมือนกัน โอเค ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะครับ อืม ก็ไดโนเสาร์เราเยอะ <laughs> มา น้ำอีกตัวนะครับ โอ้โห ผมเสียเปรียบและแพ้เปรียบนะครับ ถ้าโจมตีสี่ผมไปเลยนะ ไม่โจมตีด้วย ก็เอาตัวนี้ไปเล่นนะครับ อ่า อย่างน้อยๆก็ไม่แพ้ทางนะ พลังลบมันก็ไม่ได้เพิ่มมากนะครับ มาเลย สอนจระเข้ฟาดหางมันหน่อย เหือ หัวกระแทกกระโถเอ้ย ฟันมีเยอะแยะทำไมไม่กัดวะเนี่ย ชิบหายแล้วไปแน่นะครับ ไปไหม โจมตีสี่ยังอยู่ เฮ้ย นิดเดียว เกือบไปเหมือนกันนะครับ อืม ผมจะโจมตีหนึ่งแล้วกันสอง แล้วก็ป้องกันหนึ่งสองสาม อืม อืม ขอดูอีกที อ่ะสามพอนะครับ อ่ะ มา เฮ้ย ลืมไปมันยังเหลือสแต็กก็โถเอ้ย ตายแล้วกู ตาย ตายแน่นอน <laughs> ลืมไปอ่ะโถเอ้ย อ้าว ยังอยู่ แจ๋วแจม ถ้ายังอยู่นี่ก็เคี้ยวง่ายแล้วนะครับ อ่า ผมก็จะโจมตี หนึ่งสองสาม เก็บไว้ หนึ่งสอง สาม อ่ะ อ้าว เฮ้ย นับนับสแต็กผิด <laughs> ถูกแล้วว่าเราโจมตีหนึ่งไม่ตายนะครับ ต้องให้เข้ายันสองนะครับ อืม มา ทีเนี้ยรับ damage นิดนึงเราก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว มันวางแผนมาแล้ว <laughs> มันเป็นการกลั่นกรองจากหัวสมองมาแล้วนะครับ โจมตีหนึ่งโจมตีสอง แล้วก็บอกลาครับ อืม เงียบก็ให้เรียบร้อย มา เคผมก็ต้องบอกลาแล้วนะครับ <laughs> โจมตีมาเถอะเท่าไหร่เราก็ไป ขอบอก <laughs> โจมตีสามเนี่ยก็คือเฮ้ยเคก็อยู่ถึงตัวสุดท้ายเลยนะเนี่ย ก็ไม่ธรรมดานะครับ อืม มาก็ช่วยๆกันสู้แหละ <laughs> โอ้ย อ่ะโจมตีให้หมดไปเลยนะ เพราะว่ามันเหลือตัวสุดท้ายละ มาส่งการ์ดเกมมา ว้า เงียบก็ให้โอ้โห ให้มันรู้ซะมั่งนะเออเรียบร้อย <laughs> โอ้ ก็ยังโชว์ขี้ฟันไม่เลิกนะครับ <laughs> อ่ะ ยังไม่ได้เหรอลืมไปเลยอีกยกหนึ่งนะครับโอ้โห <laughs> ยกตะกี้ก็หินแล้วมึงยังอีกยกนึงอีกเหรอโอ้ เดี๋ยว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  ต้องใช้ไก่ขนองแล้ววะเอานี่ไปแล้วกันนี่แล้วก็ไก่ขนองไปตัวนะครับอ่ะมาพอไหวอยู่ โอ้โห ผิดแล้วสงสัยจะพลาดแล้ว <laughs> เลเวลห้าด้วยสงสัยผมจะพลาดแล้วนะครับอ่าเปลี่ยนตัวหน่อยกดพลังโจมตีไว้มาเหลือแปดเองเองทำอะไรแค่ไม่ได้หรอก ไก่ดอกห้าสีต้องชนะแน่ๆอ้าวเราก็เก็บไว้เหมือนกันนะ ที่ตะกี้ถ้าโจมตีมันก็ไปแล้วนะเออ แต่ว่าเราจะแย่ไงในตอนท้ายๆนะครับ ไม่โจมไม่โจมงั้นขอพี่แยบก่อนละกันเป็นนักมวยต้องแยบ งับไม่เป็นไรเลย <laughs> เออดูปากมันซะก่อนนี่โหถ้ามันงับเรานี่ยังกับเครื่องบดเลยนะดูสิเห็นไหม เออถึงฟันเอ้าเอ้ยโจมตีสามเลยเหรอ ใจถึงสุดๆ มีพลังโจมตีแค่แปด หนึ่งสอง เอ่อตะกี้มันเก็บไปเท่าไหร่วะ สาม เอ่อโจมตีสามแล้วกันแล้วก็ป้องกันหนึ่งอ่ะมา เอาเข้าซะงั้นน่ะโอ้โหไม่ได้ดูเลยตะกี้นะครับ <laughs> เสียสแต็กไปเละเทะเลยผมมา ที่มันโจมตีสามไงแล้วก็เหลือหนึ่งไงเออ ตายแล้วว่าทีนี้แหละ เป็นเรื่องอ๋อยางเว้ยยังเก็บไว้อยู่นะครับเฮ้ยมันมีแต่กินพืชเว้ย อ่าอ่าผมเก็บไว้สี่เลยแล้วกันอันนี้ก็โจมตีหนึ่งโจมตีสอง ผมว่ามัน อืมมันต้องป้องกัน อ่ะเอางี้ดีป่ะ อ่ะเห็นไหมโอ้โหคิดถูกจริงๆแหมว่าจะใส่ไปสองนะครับผมว่ามันไม่มันไม่ได้อ่ะ <laughs> เอามา มีแต่กินกินพืชว่ะ สงสัยเอามาน้อยไปไหมเนี่ยเรา โดนถีบไปทีนึงโอเค กี้มันโจมตีสามใช่ไหมผมจะโจมตีหนึ่งสองเก็บไว้หนึ่งสองอ่าอย่างนี้พอไหวอยู่นะครับ เฮ้ยโอ้โหลืมไปเลยไม่ได้ดู <laughs> อีกแล้วอ่ะลืม โดนถีบอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่โดนเว้ยเออ อ่ะผมว่ามันจะป้องกันสองนะครับผมจะโจมตีหนึ่งสองสามแล้วก็เก็บไว้หนึ่งสองสามเลยอ่ะมา นี่ไงเห็นไหมมันต้องเข้ามึงแหละตบก็ให้โอเค <laughs> โอ้มีแต่กินพืชหมดเลยเหรอ อ่ามันมีหกนะครับผมก็เลยต้องป้องกันสามนะครับอืม อ่าโจมตีสามเหลือไว้สามนะครับทีนี้ทีนี้ต้องดู stack แล้วนะครับอืม ถ้ามันอยากชนะผมว่ามันจะต้องเก็บ stack ไว้ผมจะโจมตีหนึ่งสองสามแล้วก็ไม่ป้องกันเลย โอเค ไปซะ วู้ฮู้เดาง่ายจริงๆ ทีนี้แหละงานหินละ <laughs> ผมไม่ป้องกันเลยนะครับเลยเป็นงานหินนะครับเออ จิบหายแล้วโจมตีห้าเลยนะครับ ฟิตก็ให้ไม่ตายเป็นไงล่ะอู้หู แจ๋วแจมหนึ่งสองแล้วก็ต้องป้องกันไหมไม่ สามไปเลยแล้วก็เก็บไว้งี้นะครับอืมเพราะว่าไม่รู้จะป้องกันไปทำไมนะครับตัวนั้นผมแพ้ทางนะครับอืม แล้วเลือดก็เหลือสามสิบสองแล้วไงมีเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะไม่มีกี่ตัวกันแน่เจ็ดตัวใช่ไหมเออ ยังมีกินพืชอีกเหรอ <laughs> เออยังมีกินพืชอีกเหรอโดนก็ให้นะครับงับห้าเลย ไปแล้วครับอืมเรียบร้อย อืมตะกี้ห้ามันใช้สแต็กหมดไปยังอะไม่ได้ดูอีกแล้วอะ ไม่ <laughs> เป็นไรยับยับมันไปก่อนละกันอ่าอย่างนี้ก็พอได้อยู่ โอ้โหแล้วโจมตียันสามบ้าไปแล้วหืมเก็บไว้ป้องกันมั่งก็ดีอ่ะ เอ้าตัวสุดท้ายแล้วว่ะ โอ้ยได้การ์ดแน่ๆมาเลย ไม่ถีบ ถ้านายไม่ถีบเราจะถีบนายแล้วนะ <laughs> อ่ะบินขึ้นฟ้าไปไกลล่องไปเลยวู้ฮู้ ถีบหน้าก็ให้เป็นไงทีเดียวเท่านั้นขอเน้นๆ <laughs> วู้ฮู้เป็นไง นกเงือกบ้านเราก็ชนะไปแล้วนะครับอืมเหมือนชิบหายเลย <laughs> โอเค มาผมก็ได้การ์ดมาแล้วนะครับ เฮ้ย พี่เฮ่แล้วนี่เองแจ๋ว อะไรก็แจ๋วทั้งนั้นแหละถ้าเป็นของฟรีนะครับโอ้คูณสองด้วย ปาดปาดอ่ามีหกพันแล้วว่ะ <laughs> อ่ะ ที่สัญญาไว้ตะกี้นะครับอ่าที่พูดเอาไว้เกริ่นเอาไว้ว่าจะให้ดูไดโนเสาร์นะครับ นี่ไง ของใหม่มันต้องมี <laughs> โอเค อืมมาแล้ว อะไรอ่ะดิป Diplotator Diplotator ว่ะอ่าน่าจะชื่อ Diplotator นะครับอ่าถูกผิดยังไงก็ว่ากันได้นะครับของใหม่ไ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 ม่ เอาไว้ข้างโดโดเลยดีกว่ามั้งเออเอาไว้ข้างรูปปั้นโดโดเลยนะครับ โอ้ยปลดล็อกแจ๋วสุดๆ <laughs> อ่านี่ก็เป็นไฮบริดตัวที่สองของผมนะครับ ดูดิ มันมีเข่าสองข้างแล้วก็มีแหลมๆเต็มไปหมดเลยโอ้ยต้องเข้าไปดูซะหน่อยแล้วโอ้โห ตาดำจัดๆ <laughs> ทำไมมึงอ้วนอย่างเงี้ย มันเหมือนหนูเลยว่ะเออแล้วมึงจะเก่งไหมเนี่ย <laughs> อ่ะพลังลบเริ่มต้นเลยนะครับมีเลือดสามร้อยห้านะครับพลังโจมตีหนึ่งร้อยห้านะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ ในถือในเป็นการ์ด rare ที่ใช้ได้อยู่นะครับเออมันอยู่ระดับ rare นะอ่าก็ ให้อาหาร สองพัน ต้องเอาซะหน่อยแล้วเฮ้ย มันเฮ้ย มันบวก ดี เอ็น เอ แดงอะ ผมรู้แล้ว ดี เอ็น เอ แดงเอาไปทำอะไรนะครับนี่ไง โอ้ยเปลี่ยนร่าง <laughs> โอ้เปลี่ยนร่างได้นี่เองนะครับอืมแต่ต้องใช้ ดี เอ็น เอ จระเข้นี่ไงเห็นไหม ซึ่งเราไม่มีเลยอะ ดี เอ็น เอ จระเข้ทำไงดีวะเนี่ยฮะ ฮะอุ้ยมันมีเยอะมากเลยอะ มีนกหัวฝาน มีแองกิโลซอรัสอ่า โอ้ ไอ้นี่ก็เป็นไดโนเสาร์น้ำใช่ไหมไม่ใช่ดิกินเนื้ออันนี้กินเนื้อนะครับ โอ้มีแองกิโลซอรัสด้วยอ่ะอืม มีเค มีเคมีเคแต่ไม่หมดเลยอ่ะเฮ้ยมีแรปเตอร์ด้วยเหรอ อ๋อนี่ไงอินโดมินัสเล็กเอ้ยเอ้ยอินโดแรปเตอร์ดิโอ้โหกูก็มั่วไปหมดอ่ะอินโดแรปเตอร์นะครับแล้วนี่ บี ดี เอ็น เอ นี่คืออะไรเป็น ดี เอ็น เอ ที่แบบว่าสามารถเป็น ดี เอ็น เอ อะไรก็ได้ใช่ไหม เดานะเดานะถูกผิดยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับอ่ะเฮ้ยเอาออกมาแล้วโอ้โหเอ้ยยังไม่ได้ดู หนูลิงนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นหนูลิงที่มีหนามอ่ะเออแล้วก็มีฟันเป็นจระเข้เท่านั้นเองนะครับอืมเหมือนตัวตุ่นเหมือนกันนะถ้าพูดถึงนะแต่ตัวตุ่นตาไม่โตขนาดนี้นะครับดูฟันมันซะก่อน เล็กก็จริงแต่ว่าโคตรจะถี่นะอืมอุ้ยอุ้ยมีหนามสองแถวสามแถวเลยอะเฮ้ยมันก็น่ารักดีเหมือนกันนะถ้าพูดถึงอะ <laughs> เออแต่ไม่น่าเลี้ยงอะงับมือขาดอะ <laughs> สภาพนี้ เออจมูกเป็นสันเหมือนกันนะอ่ะผมจะทำการเลี้ยงอาหารมันนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวอาหารพ่อมีเยอะจะจัด มาดูซิว่าค่าพลังของมัน วิ สี่ร้อยห้าแล้วว่ะสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับแล้วก็พลังโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับอ่าในที่สุดเราก็มีบิดแล้วอ่ะมาดูในนี้มันเปิดเออมันเปิดแล้วไงจำได้ไหมตะเกียที่มันขึ้นตะเกียมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ไกลจะจัด อยู่ไหนวะ เฮ้ยหูไกลจะจัด นี่ไงอุ้ยสี่พันเลยเหรอ ตัวหนึ่งสี่พันน่ะ <laughs> เออเรามีแค่หกพันนะครับอืมน้อยมากถือว่าน้อยมากๆเออผมเพิ่งรู้แล้วว่า ดี เอ็น เอ สำคัญยังไงนะครับ สำคัญตรงนี้แหละ <laughs> อ่ะตัวนี้ผมก็กลับกลายมาเป็นตัวธรรมดาแล้วนะก็ไม่มีแล้วนะครับอ่ะผมก็จะเลี้ยงอาหารมันก็แล้วกันเออชึบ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  โอเคแล้วก็เลี้ยงอาหารมันอีกอืม ก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ evolution มันเลยโอ้ทีเดียวผ่านเลยอะแจ๋วก็มันไม่มีแล้วงาตัวหลักนะครับอืม อุตส่าห์โชว์ไว้ part ก่อน ตายห่าไปซะแล้ว <laughs> <laughs> ไม่ตายฮะเอาไปไฮบริดนะครับอืมก็ก็พูดไปมั่วอะเอาไป อีโวอีกนะครับ อีโวเข้าไป อีโวจนหมดอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมต้องไว้ใช้ไงในสาย common นะครับอืมแม่งโคตรสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าสาย common นี่เวลาสู้กันถ้าในสายล่างนะก็ดุเดือดเหมือนกันนะครับมันดุเดือดทุกทุกการแหละ ถ้าพูดกันตรงๆแล้วนะครับอืม โอเคสามสิบนาทีนะครับผมก็จะทิ้งมันไว้อย่างนี้ก่อนอ่ะไป ไปการแข่งขันกันนะครับ เพื่อที่เราจะโชว์ท่าไม่ตายของทีเด็ดของเรานะครับ เอาเป็นการแข่งขันอะไรดีอะห้ามตายดีฟ่า <laughs> ห้ามตายดีไหม ไม่เอาดีฟ่าอ่ะไปชิงเงินดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆนะครับเราก็จะใช้เฮ้ย เท่เท่จัดๆแต่ไม่รู้ว่าท่าไม่ตายเป็นไงนะครับ จะเอาลงเลยดีไหมไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอานกไปก่อนนะครับแล้วก็ เออโอ้โหนกเรา ทำไมกากีกี้อย่างเงี้ย <laughs> เลเวลหนึ่งไงไงโอ้โหเอ้ย มึงอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมอัพมึงได้ยังไงวะเนี่ยฮะทำไมมึงกากกีกี้อย่างงี้มึงอยู่ไหนวะเนี่ย เออ นี่ไงโอ้โห ใครรังแกเฮ้ยวิ่งไปไหนอะเฮ้ยวิ่งขึ้นต้นไม้อะ แสดงว่ามันบินไม่เก่งอะสิ ตัวโคตรเล็กอะ <laughs> เออดูดิ เฮ้ยมันมีไอ้นี่ที่ที่ตูดด้วยดูดินี่นี่ไงที่ขานี่ไงเออมีพังผืดที่ขานะครับ โอ้เก่งล่อนไงโอ้ ไอหงล่อนเรานะครับ <laughs> แม่งผมปีนต้นไม้เก่งกว่าบินอีกมึงเออแล้วจะได้เรื่องไหมเนี่ยอ่า ไปสู้ดีกว่าเสียเวลาสุดๆนะครับ มา หงล่อนเฮ้ยเป็นไง มีพลังขึ้นมาทันทีนะครับอืมเอากินเนื้อที่มันดุๆหน่อยไหมโหดๆหน่อยไหม ตัวไหนจะโหดดีตัวนี้โหดจัดๆเลยนะครับอืม ไม่เอาโหดไปอ่ะ เอาตัวนี้ดีฟ่าแล้วก็นี่ออกนะครับแล้วก็เอานก เอ่อพอไหวแล้วแหละอ่ะ ลุยอ้าว ผมสลับมาโอ้โห <laughs> บ้าจริงๆเลยเสียสแต็กอีก <laughs> ลืมตัวลืมตัวมามา ทำเลยข้าไม่ได้หรอกโจมตีสองก็ล้มข้าไม่ได้ นี่นะแต่ข้าก็ล้มเองไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตายเลยทีนี้เป็นลูกไล่เลยนะครับป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับอืม มันต้องโจมสองอีกอ่ะมันได้ใจมันได้ใจเห็นไหมมันได้ใจ อือหือ ก็หนึ่งสอง สามนะครับ <laughs> อ่ะกูป้องกันมึงอย่างเงี้ยอ่ะมา คิดว่าเจ้าแน่ก็เข้ามาเปลี่ยนตัว อ่า ไม่โจมตีด้วยแล้วก็เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะครับโอเค อืม แล้วมันก็มี อืมหนึ่งสองละกัน เออหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามอะ ป้องกันสองนะครับอืม นั่นมันมีสี่แล้วโถ่เอ้ย อ่ะเปลี่ยนตัวเหลือสามนะครับ <laughs> ไม่เข้าแข็งสุดๆ <laughs> ให้มันรู้ซะมั่งนะครับว่าใครเป็นใครนะครับ มา หกสามสิบแปดมันก็ล้มได้อยู่อะแต่เราก็ต้องตายนะครับ จะไหวไหมเนี่ยมา กัดมันให้ นี่เรียบร้อย <laughs> เราก็ตายไปนะครับแล้วสแต็กก็ไม่เหลือเลย โอ้มันกัดเราแค่หนึ่งแล้วเก็บไว้ก็ได้ว่ะ จิบหายแล้ว มันต้องป้องกันสามอย่างแน่นอนผมเดานะครับ <laughs> แล้วเราจะทำยังไงอะถ้ามันป้องกันสามนี่ ผมจะป้องกันหนึ่ง ป้องกันสองป้องกันสามแล้วเก็บไว้หนึ่งนะครับ เอ้ยมันก็ฉลาดเหมือนกัน <laughs> มีห้านะครับนะ มีเอ้ยมันเก็บไว้สองว่ะ มันเก็บไว้สองนะครับสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแต่บวกกับสแต็กเอาลุย โอเค ไม่ตายก็ใกล้เคียง งับก็ให้นี่ตายสิครับนี่อืม มันเจ็ดสามมันยี่สิบเอ็ดก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็บวกอ่าไอ้นั่นเพิ่มไปนะครับอืม ทีเล็ก มึงเอาแต่โววันเลยละ <laughs> อ่ามามา สยบมันหน่อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอืมทำไมมึงต้องมาอาละวาดอะไรตอนนี้ <laughs> คนกำลังเก็บแพ็กการ์ดอยู่เนี่ยโอ้โหเอ้ย ไม่เอาใช่ไหมงงเงินเนี่ยมันบอกไม่เอาครับพ่อเงินจะเอาเนื้อโอ้ยเนื้อ <laughs> เอ้ยคุณเงินไม่ได้สู้เลยอ้าวชิบหายแล้วกูมัวแต่พูด <laughs> เอางับนิ้วกูซะแล้วอ่ะ <laughs> มา โอ้ไอ้หมุนหมุนนี่มันเล่นยากนะครับอืม เออมีซ้ำมันเดิมบ้างสิ เออทีนี้ก็ว่ากันไปยังอยู่นะครับ อึด ชึบ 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 ชึบโอ้พลาดไปอันนึงแต่ก็โอเคครับอยู่ในแดนเขียว วู้ผ่านไปได้ด้วยดีฮ่าฮ่า เอ้ย แต่แล้วผมก็ปราบพยศได้สำเร็จนะครับอ่า เอ็ก พี ผมก็เพิ่มด้วยไปลุยต่อนะครับ ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ <laughs> มา กินพืชนะครับผมก็จะเอาเป็น อ่าตัวนี้ไปแล้วกันแล้วก็ เอา เอาเฮ้ย เอาไปโชว์เลยดีกว่ามั้ง เออยัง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 เอาไว้อันสุดท้ายนะครับไว้โชว์ทีเด็ดสุดท้ายเลยละกันอ่ะบายลุย ใช้บันแชงหน่อยก่อยหน่อยละกันก่อยก่อยอะไร <laughs> หน่อยละกันนะโดเอ้ย มา สอง ยังอยู่ยังอยู่ เรากัดมันสามมันก็ลงนะกัดมันเลยดีกว่าหนึ่งสอง สามเรียบร้อย ลาก่อนหนุ่มน้อยง่ำแต่ตัวสุดท้ายนี่แหละ งานยากแล้วเดี๋ยวมันก็โจมตีหนึ่งนะครับ <laughs> โจมตีหนึ่ง โจมตีหนึ่งไหม โจมตีหนึ่งว่ะโอเคแล้วมันก็เก็บไปหนึ่งนะครับอืม ดูดูเคเราซะก่อน เอ่อสองมันไม่ตายอยู่แล้วว่ะอืม หนึ่งสอง เอ่อหนึ่งสองแล้วก็เก็บไว้หนึ่งนะครับมา ป้องกันหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> ถ้าเราตีเข้าก็แค่สองนะครับมันไม่ตายนะครับมา อันน่าเสร็จโก เรียบร้อยทีนี้แหละเราชนะแล้วโอ้โหง่ายจัดๆมา บอทอันนี้ค่อยเล่นง่ายหน่อยครับอืม โอ้โหไม่ใช่จระเข้ฟาดห่างด้วยวิ่งเข้าไปงับนะครับ เรียบร้อยอู้หูชนะไปแล้ว โอเค รีบเข้าไปเลยดีฟ่าเดี๋ยวมันจะมีเด็กดื้ออีกนะครับ <laughs> อ่ะตามคำเรียกร้องนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะโชว์นะครับอ่า เฮ้ยกินพืชสักตัวหนึ่งก่อนปั๊บแล้วก็หนีมันต้องโชว์กันหน่อย อุ้ยผมเลเวลสี่เองเหรอตัวนี้ฮะ นาโตซูท็อปเนี่ย อืม นาซูโตลอท็อปใช่ไหมใช่มั้ง <laughs> อ่าไปข่มมาไปข่มต้องข่มไหมไม่ไม่ต้องข่มอ่ะไม่ต้องข่มเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องข่มนะครับเก็บ stack อย่างเดียวนะครับ กัดสองแล้วไม่ตายอยู่แล้ว ขู่เฉยๆ <laughs> มันไม่กล้ากัดอะผมขู่เฉยๆนะครับเออจริงๆนะมันกัดหนึ่งผมก็ไปแล้วนะครับนี่ เป็นไงล่ะ <laughs> สะเทือนซางไหมล่ะโดนตบห่างไว้เอาห่างตบหน้าไปทีนะครับโจมตีห้าโอ้โหนั่นกูชัดเจนเลย <laughs> โอ้โหเฮ้ยสีมันสวยเหมือนกันนะเนี่ย อยากเห็นท่าไม่ตายตอนเต็มๆเหมือนกันนะครับมาแล้ว <laughs> หนูลิงลูกพ่อ ใช้ไม่ตายเลยมันก็ตายไปเลยนะครับอ่าโจมตีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ป้องกันหนึ่งสองสาม อ่าป้องกันสามแล้วก็ ไหนขอดูเลือดมันหน่อยโอ้ น้อยเด็ด กุ๊กกิ๊ก <laughs> กุ๊กกิ๊กกล่องแก่งมา วิธีนี้ทำบินซะสวยเลย พอตอนให้อาหารวิ่งขึ้นต้นไม้อยู่ <laughs> อ๋อ มันล่อนลงมาจากบนตึกไงอ่ะ โอเค โอ้โห บล็อก บล็อก บล็อกอยู่อะ โลบล็อกอะ <laughs> มึงไม่รู้เลยว่ากูออกออกโลบล็อกมาโถ่เอ้ย อ่ะ ทีนี้ไม่ตายกันหน่อย มาดูซิว่ามันจะทำไงนะครับ โอ้ย วิ่งมากัดเลย โอ้ย <laughs> อาศัยความน่ารักนะครับ เออ แล้วก็ฉวยโอกาสวิ่งเข้าไปกัดเลยนะครับ โอเค ได้แพ็คเงินแล้วนะครับ อืม ชึบ อ่า เรียบร้อยโอ้ได้สองเท่า โอ้ผมก็เกือบจะมีถึง หกพันห้าร้อย แล้วนะครับ เออ <laughs> เดี๋ยวก็คงได้เปิดการ์ดวิบวับกันอีกทีนะครับ อืม ก็คงใกล้ละ อ่ะ ยังไงผมว่าคลิปวิดีโอเนี้ยมันก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอก แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ อ่า ถ้ายังไงก็ใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ ถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ อ่า ถ้าชอบกันจัดๆเลยก็ฝากกระทืบ subscribe ด้วยนะครับ อืม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ผมจะได้อยู่ทำคลิปไปนานๆนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆอ่ะ มันจะได้ของผมนะ มันจะได้แจ้งเตือนเป็นคลิปวิดีโอแรกๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อน พร้อมกับลูกรักร่างไฮบริดใหม่ของผมนะครับ นี่ สวยสวยเกินการ <laughs> วิญญาณจะออกนะครับ <laughs> อ่ะ see you again ทุกคนนะครับ แฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>